ไปที่ไหนก็อาหารเยอะ เห็นอาหารเรานึกตอนอาจารย์ไปเที่ยววิเวก ไปอยู่แถวจังหวัดตาก ไปเที่ยววิเวก ไปด้วยกันสององค์ ไปอยู่ในนู้นอยู่ใน เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไอ้ไอ้ไอ้มันเป็นดอนตะปู แปลกนะโยมนะมันอยู่ในกลางทุ่งนาโยม เป็นเนินขึ้น น้ำผุด เอ่อ น้ำมันผุดขึ้น มันเป็นน้ำผุดขึ้นแล้วเป็น เป็นไอ้คล้ายๆเป็นทางลงมา เป็นถาดเป็นถาดเป็นถาดลงมา น้ำมันผุดขึ้น เขาก็ให้ไปอยู่ที่นู่น เอ่อ เป็น อ่า เป็นตะปู ทางทางอีสานเขาเรียกดอนดอนตะปู ไปดูนั่นน่ะ ไอ้เป็นป่าต้นไม้ใหญ่มาก อาจารย์ไปเที่ยววิเวกด้วยกันสององค์ เขาให้ไปอยู่ในนั้นก็เลยเข้าไป งามน่าภาวนาอยู่ อาจารย์เห็นอาหารเยอะ นึกถึงตอนไปเที่ยววิเวก ทีนี้หมู่บ้านเยอะนะ หมู่บ้านมันใหญ่ อาจารย์ว่าน่าจะสามร้อย สามร้อย สี่ร้อยหลังคาเรือน ตอนเช้าไปบิณฑบาต ไปด้วยกันสององค์ เดินบิณฑบาตไป สามไร่ เขาใส่บาตร เดินอ้อมหมู่บ้านเลย อาจารย์ได้ข้าวก้อนนึง อาจารย์ได้ข้าวก้อนเดียว อ้อมหมู่บ้านเลย เขาก็ เขาก็มองดูอยู่ แต่ว่าเขายังไม่ใส่บาตรอะไรอยู่ กลับมาทีนี้มีข้าวก้อนเดียว เออ จะเอาทิ้งยังไงก็ยัง ยังไงไม่รู้ เออ จะเอาเพี้ยงทิ้งก็เขาอุตส่าห์ใส่เพื่อนว่า เอ๊ะ จะกินยังไง เออ มันมีข้าวก้อนขนาดนี้ก้อนเดียว จะเอาให้ปลากินก็อด อยู่ที่วัดก็เคยอดอาหารประจำอยู่ มันก็อดได้ แต่นี่เราไปบิณฑบาต เอาฉันเถอะ ก็เลยฉัน อาจารย์ไม่เคยฉันข้าวเหนียวแบบเปล่าๆ ฉันไปก็เอาน้ำเปล่าๆใส่เข้าไป ไม่งั้นมัน มันกลืนไม่ลง เออ กลืนไม่ลง กินก็ฉันให้เขาให้หมดนั่นแหละ ทีนี้ก็เลยมาพูดกับหมู่เพื่อนว่า เราคุยกันนั่งคุยกัน ห้อย พูดภาษาอีสานว่า เฮาสองคนคือขี้ไล่แท้หมู่ เออ เราอยู่ด้วยกันเนี่ยภาวนา เฮาคือขี้ไล่แท้ บิณฑบาตเมื่อบ้านได้ข้าวก้อนเดียว สองคนเฮาคือขี้ไล่แท้หมู่ เอาคืนนี้เอาเอาเอาให้เอามันเด้อ ตกกลางคืนก็คือเต็มที่ใครเต็มที่มันอ่ะ อืม ก็เดินจงกรมนั่งภาวนา <coughs> พอรุ่งเช้าก็ทีนี้ไปบิณฑบาต โอ้เขาใส่บาตรโยม ใส่บาตร คนใส่บาตรเดินเต็มเลยนะ ใส่เต็มจนได้ จนได้เอารถเข็นมาใส่อ่ะ อ่ารถเข็นมาใส่เลย เทบาตร เทบาตรคนใส่เต็มเลย ไป เสร็จแล้วอาหารที่เหลือก็เลยอาจารย์ไปบอกเอออาหารที่มันเหลือก็เอาไปให้โรงเรียนให้เด็ก ให้โรงเรียนนะ เออ เออกลางคืนตกกลางคืนคุยกับหมู่เพื่อนว่าเฮ้ยเฮาเต็มที่ใหญ่เด้อมื้อนี้เฮาขี้ลายอยู่นำกันสององค์บิณฑบาตในเบิดบ้านได้ข้าวก้อนเดียว เออ เออไปบิณฑบาต แต่นี่อาหารที่วัดไหนก็เยอะเออแต่อยู่ที่วัดก็มีเยอะอยู่หรอกอาหารอยู่วัดตาด แต่อาจารย์ไปเที่ยววิเวกเห็นอาหารเยอะแล้วนึกถึงตอนที่เจ้าของไปเที่ยววิเวกไปภาวนานะ เขาใส่บาตร นึกถึงโอ้โหกินข้าวนี่ โยมนะกินข้าวเปล่าๆลองดู มัน มันแน่น ภาษาอีสานว่ามันแข็งนะ ต้องมีน้ำน้ำเข้าไปช่วย โอ้อะไรก็ไม่มีใช่ไหมมีแต่ข้าวเปล่า โอ้มันแน่น มันจุก ต้องน้ำรองน้ำ รองเข้าไป ทีนี้นั่นแหละ เรานั่งคุยกันเพื่อน เฮาอยู่ด้วยกันสององค์เฮากี่ไรแท้มัน มันขึ้นเนี่ยเอาไผเอามันเด้อบ่ไหวได้เฮา กี่ไรวดเฮา คือภาวนาตกเช้าบิณฑบาตโอ้คนใส่บาตรเต็มล้นเลยอืม อยู่นั่นประมาณประมาณสักครึ่งเดือนภาวนาดีนะโยมที่นั่นมันเป็น ตอนตะปู ตอนตะปูต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ตกกลางคืนก็ค่อนข้างจะดุอยู่ อยู่ที่นั่นดุอยู่ ดุ เออวันนี้ญาติโยมมาเยอะปีใหม่ไทย เออ ทำบุญก็ ให้ตั้งใจอุทิศหาญาติพี่น้อง ผู้ล่วงลับไป ปีใหม่ไทยเรา ญาติพี่น้องที่เราทำบุญก็ระลึกถึงเขา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วผู้มีชีวิตอยู่ที่ล่วงลับทุกคนมีพ่อมีแม่เราไม่ได้เกิดมาจากกอไผ่ นอนไผ่มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องเวลาทำบุญก็ระลึกถึงเขา เอ่อทำบุญแล้วก็ไม่ยังยังคิดจะหนีบุญไม่ใช่ต้องระลึกถึงญาติพี่น้องเราด้วย อย่างครั้งพุทธกาล เอ่อทำบุญแล้วก็ไม่คิดถึงญาติ พระเจ้าพิมพิสารนะครั้งพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสารนิมนต์พระมา ห้าร้อยรูปพระพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยทำบุญใหญ่พระเจ้าพิมพิสาร ทำบุญใหญ่มาก นิมนต์ดูดิพระมาตั้งห้าร้อยอยู่ พระเจ้าพิมพิสาร ทำบุญเสร็จแล้วพระองค์ก็เออทำบุญเนี่ยตั้งใจทำบุญดีใจแม่ แต่ไม่ได้ <coughs> ไม่คิดถึงญาติ พี่น้องที่จากไป เออพระองค์ก็ดีใจอยู่แต่ไม่ได้คิดถึงญาติพี่น้องที่จากไป พอทำบุญเสร็จแล้วก็เออดีใจ ตกกลางคืน เออพระองค์ท่านเออ นอนหรือว่าบรรทมเป็นกษัตริย์เจ้าพิมพิสาร เอ่ออยู่ชั้นวิมาน เจ็ดชั้นเขาเรียกวิมานถ้าทางพุทธกาลก็เรียกว่า บ้านหลายๆชั้นหรือชั้นก็เรียกวิมาน เจ็ดชั้น ตกกลางคืนมา เอ่อแผ่นดินเหมือนแผ่นดินจะไหว แผ่นดินจะไหวหรือเหมือนกับแผ่นดินภูเขาจะถล่ม เออเขา เอ่อ ญาติพวกพวกญาติพี่น้องอ่ะที่จะล่วงลับไป มาเขย่า เอ่อมาเขย่าวิมานของพระองค์ท่าน แต่พระองค์ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตื่นเช้าขึ้นมาก็ ประชุม ข้าราชบริพารพวก พวกโหรพวกต่างๆว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี้ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนแผ่นดินไหวเหมือนไอ้บ้านฉันเนี่ยวิมานฉันจะถล่ม พวกพวกพวกพราหมณ์ก็ มาประชุมกัน ให้ดูที่ว่าเป็นยังไงบ้านเมืองเป็นยังไงหรือว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไร ทีนี้พวก พราหมณ์ต่างๆก็จับทิศจับดูว่าจะเป็นอะไร คนนั้นทายนี้คนนี้ทายนี้ก็ไม่ถูกใจพระองค์ท่าน เอ๊ะพระองค์ก็ยังยังไม่ยังไม่ถูกใจว่ายังไม่ไม่ไม่สบายใจนะพวกพราหมณ์ทายทายว่าเป็นอย่างนั้นเป็นนี้ ก็ยังไม่สบายใจ ทีนี้ก็มีพราหมณ์คนนึงก็เลยบอกพระองค์ พระองค์ท่านก็คุ้นพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าก็น่าจะไปถามพระพุทธเจ้าดู ปรึกษาพระพุทธเจ้าดู ว่าคุณพระองค์ท่านก็ คุ้นเคยกับพระพุทธเจ้าน่าจะไปทูลถามพระพุทธเจ้าดูเออใช่ใช่ พระองค์ท่านก็เสด็จไปถามพระพุทธเจ้ากราบพราหมณ์พระพุทธเจ้าว่า เออข้าพเจ้าเมื่อคืนนอน ไม่รู้เป็นไงเหมือนกับแผ่นดินไหว สวรรค์หวั่นไหวหมดเลย เออเหมือนกับแผ่นดิน ไฟฟ้าคล้ายๆว่าเหมือนกับไอ้แผ่นดินไหวฟ้าถล่มไม่รู้จะเกิดเหตุการณ์อะไรกับบ้านเมืองไหม พระองค์ท่านพระเจ้าก็ไม่เกิดหรอกพระองค์ท่าน เออมหาบพิตร ทำบุญแล้วไม่อุทิศให้ญาติ เอ่อญาติเขา ตั้งใจมาทำบุญใหญ่ขนาดนี้ก็จะไม่คิดถึงญาติที่ล่วงลับกลับไปแล้ว พวกวิญญาณเขามาเขย่า เขาประชุมกันนะญาติเขามารอจะเอ่อให้ พระเจ้าพิมพิสารอุทิศให้รอแล้วเลยนั่งรอเหมือนกับคือคนรอรอของที่จะให้ เอ่อนั่งรอตั้งแต่ไปหมด มองกันหน้าแปลวเป้าแปลวเอ๊ะทำไมพระเจ้าพิมพิสารไม่ได้เงินทีนี้ญาติพี่น้องก็ประชุมกันไป ไปเขย่าวิมานมันเลย โอ้ไปเขย่าวิมานนะ พวกเราอย่าลืมนะ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติที่ที่ล่วงลับไป ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล มาทำบุญแล้วก็อย่าตนีบุญหลวงตาว่าอย่าตนีบุญ ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถึงเขาระลึกถึงเขา ให้ ถึงเจ้ากรรมนายเวรบ้าง นั่นแหละพระเจ้าพิมพิสาร ก็โอ้ก็ไป ญาติพี่น้องก็โกรธ พอโกรธก็ประชุมกันไปไปเขย่าบ้านมันเลย อืมไม่คิดถึงเขาไง พุทธเจ้าบอกเนี่ยพระองค์ท่านทำบุญแล้วไม่คิดถึงญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องก็เขาก็เลย ประชุมกันมาเขย่าวิมานของพระองค์ท่านนั่นแหละ แล้วจะทำยังไงบอก ทีนี้พระองค์ท่านก็ทำบุญใหม่ ทำบุญใหม่ก็อุทิศให้ญาติพี่น้องเขาก็ดีใจ เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเขา พรุ่งนี้ก็จะมีการทอดพระป่า สืบต่อก่อแขนงคลังหลวงได้เล็กได้น้อยไม่เป็นไร ตอนนี้ของคำหลวงตาก็ได้ สิบสามตันกว่าละ น้ำซับน้ำซึมนี่น่าจะได้เกือบร้อยกิโลแล้วล่ะ สิบสามตันกว่าแล้วนะ โครงการช่วยชาติเนี่ยหลวงตาท่านไม่ใช่มาท่านคิดจะทำก็จะทำหลวงตาเล่าให้ฟัง โครงการช่วยชาติหลวงตาเนี่ย ท่านเล่าให้ฟังว่าตอนท่านป่วยแต่ก่อนท่านก็ไม่ค่อยเล่าหรอก ตอนหลังท่านจะจากไปท่านก็เล่าให้ฟัง ว่าเราทำโครงการช่วยชาติไม่ใช่หลับหูหลับตาทำนะ ปกติหลวงตาท่านนั่งภาวนาท่านก็แผ่เมตตาแผ่เมตตาไปท่านบอกว่า เวลาหลวงตาออกจากภาวนาท่านก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านนั่งแผ่เมตตาไปท่านบอกว่าแผ่เมตตาไปนี่มันจะโล่งมันจะ มันจะโล่งไปหมดเลย มีคืนนั้นนะท่านนั่งภาวนาเสร็จแล้วท่านก็ออกจากภาวนาท่านเล่าให้ฟัง ท่านก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ แผ่เมตตาไปแล้วมันดำทะมึนไปหมดเลยหลวงตาเว้ยปกตินี่แผ่เมตตาไปมันโล่ง มันเป็นโล่งไปหมดเลย เออ แต่ว่าคืนนั้นท่านบอกว่าแผ่เมตตาไปแล้วแผ่ไปยังไงมันก็ดำทะมึนแผ่ไปยังไงก็ดำทะมึนเอ๊ะมันเป็นอะไร หลวงตาบอกมันเป็นอะไรทำไมปกติเราแผ่เมตตา คืนไหนที่เราแผ่เมตตาตอนเช้ามา มันแผ่ไปมันโล่งไปหมดเลย แต่ว่างั้นมันดำทะมึนแผ่ไปยังไงเพ่งไปไงมันก็ไม่ไม่ผ่านท่านบอกมันดำมันมึนอย่างนี้ ท่านเลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร พอไปดูที่ไหนโอ้ท่านว่า ท่านว่าบ้านเมืองจะเจอวิกฤต เออบ้านเมืองจะเจอวิกฤตท่านบอกเอ๊ะทำไมจะทำยังไงบ้านเมืองจะเจอท่านบอกบ้านเมืองมันจะเจอวิกฤต เออ ท่านบอก แล้วจะทำยังไงดีท่านมานั่งคิด ท่านก็ถามตัวเองว่าแล้วจะมีทางรอดไหม เป็นยังไงบอกจะมีทางรอดไหม ท่านบอกว่ามีคนที่ตอบมาว่ามีหลวงตามีทางรอดอยู่แต่เป็นทางเล็กๆเออพอพอผ่านจากตรงนี้ไป ให้หลวงตาไปมีทางเล็กๆอยู่หลวงตาก็เลยว่าเอ๊ะแล้วใครจะ แล้วใครจะเป็นผู้นำ หลวงตาบอกท่านแล้วใครจะเป็นผู้นำ ท่านก็ระลึกหาคนนั้นคนนี้นะให้ให้เป็นผู้นำหลวงตาว่านี่เราพูดนี่เราไม่ได้ประมาทนะ ไม่ได้ประมาทคนนั้นคนนี้ท่านบอก ท่านไม่ได้ไม่ได้ประมาทท่านก็ระลึกถึงคนนั้นคนนี้จะให้เป็นผู้นำ ว่าจะทำทำยังไงดี มันก็ไม่สว่างท่านบอก มันก็ไม่โล่ง ท่านก็เลยคิดว่า ระลึกถึงคนนั้นคนนี้อยู่นะแม้แต่พูดก็พูดหลวงตาว่าไม่ได้โอ้อวด แม้แต่ในหลวงรัชกาลที่สิบ จะให้ในหลวงเป็นรัชกาลที่สิบเป็นคนนำผู้นำจะดีไหมเนี่ยที่ท่านถามใจของท่าน หลวงตาว่านี่เราไม่ได้ประมาทนะเราไม่ได้ประมาทผู้นั้นคนนี้ เพราะ ถามไปตรงนั้นมันก็ยังไม่มันยังยังมันดำทะมึนอยู่ สมมติท่านบอกว่าอย่างนั้นข้าพเจ้าเนี่ยจะทำได้ไหม เออมันมีรูเล็ก เสียงก็เสียงก็ตอบมาหลวงตาว่า หลวงตานำได้อยู่ จะผ่านอยู่แต่ต้องผ่านจุดนี้ซะก่อนจุดเล็กๆ ท่านบอกมันมีจุดเล็กๆที่จะผ่านได้ <coughs> ทีนี้หลวงตาก็เลยว่าเอ๊ะ หลวงตาว่า เราพูดก็พูดนะหลวงตาเราไม่ได้โอ้อวด หลวงตาบอกว่าเราขึ้นไปถามพระพุทธเจ้าเลย หลวงตาท่านขึ้นบอกเราขึ้นไปถามพระพุทธเจ้าเลย ไปกราบทูลพระเจ้าเลยไปกราบทูลพระเจ้าว่า ถ้าจะเปิดโครงการช่วยชาติเนี่ย มันจะผิด พระอริยประเพณีไหมประเพณีพระอริยะเจ้าอ่ะ หลวงตาท่านถาม ท่านว่าเนี่ยเราขึ้นไปจริงๆนะเราไม่ได้โอ้อวดหลวงตาบอกเราขึ้นไปถามพระพุทธเจ้าเลย ทูลถามพระเจ้าว่าถ้าจะทำโครงการช่วยชาติเนี่ย มันจะผิดพระอริยประเพณีไหมประเพณีพระอริยเจ้า หลวงตาบอกพระพุทธเจ้าตอบมาเลยมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง คือเมตตามหากรุณิโกคือ คือเมตตาสัตว์โลกอ่ะ พระเจ้าตอบมาเลย บอกหลวงตาทูลถามพระเจ้าว่าเนี่ยข้าพระเจ้าเนี่ยจะทำเงี้ยจะผิดประเพณีพระอริยเจ้าไหม เสียงพระพุทธเจ้าตอบมาบอกว่า มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง การเมตตาสัตว์โลกไม่มีประมาณ ทีนี้หลวงตาก็เลยบอกเออแสดงว่าไม่ผิดนี่หลวงตาก็เลยบอกว่ากราบลาพระพุทธเจ้า เออ หลวงตาบอกกราบลาพระเจ้าพอกราบลาพระเจ้าเนี่ยพระเจ้ารดน้ำมนต์ให้หลวงตาเลยหลวงตาเล่าให้ฟัง พระเจ้ารดน้ำมนต์ให้หลวงตา หลวงตาเล่าให้ฟังว่าหัวหลวงตาจะเปียกทั้งหมดเลยท่านภูมิใจมาก นั่นแหละหลังจากนั้นมาหลวงตาก็มาเปิดโครงการช่วยชาติ เปิดโครงการช่วยชาติณปัจจุบันนี้ก็เห็นไหมทองคำ ได้สิบสามตัน หลวงตาว่าพูดก็พูดนะ ท่านบอก ผมจะเล่าให้ฟังถ้าไม่ใช่บุญเก่าผมยังไงก็ทำไม่ได้ท่านบอกหลวงตานะท่านบอก บุญเก่าผมเคยสร้างมา เราไม่ได้ประมาทคนคนนี้ ถ้าไม่เคยสร้างมาไม่เคยทำมามันจะทำไม่ได้หลวงตาบอก บุญเก่าหลวงตา ท่านบอกเคยสร้างมาแล้วเคยทำมาแล้วมันถึงทำได้ท่านสั่งสมมาไง ท่านบอกไม่ได้ประมาทใครไม่ไม่ได้ประมาทใครทั้งนั้นถ้าไม่เคยสั่งสมเนี่ยจะทำไม่ได้หลวงตาบอก มันก็มีประวัติอยู่ อาจารย์จะเล่ามันก็นาน มันก็มาเกี่ยวข้องกันอยู่กับคุณแม่แก้วนั่นแหละ โอ้ถ้าคุณมีแก้วยังอยู่นะจะช่วยชาติได้เยอะเลยคุณมีแก้ว ช่วยชาติได้เยอะหลวงตามาก็เปิดโครงการช่วยชาตินะโยมได้ตั้งสิบสามตัน หลวงตาบอกว่าพุทธเจ้ารดน้ำมนต์ให้โยมสังเกตเห็นไหมเวลาหลวงตาไปมอบทองคำท่านจะตั้งใจทำน้ำมนต์มากนะโยมปกติท่านท่านก็ไม่เคยทำน้ำมนต์นะอยู่ที่วัด เออ มีทำอยู่ปีละครั้งบุญประหายเขาเปลือก แต่ปกติท่านจะไม่เคยทำน้ำมนต์ให้ใครแต่ว่าเวลาโครงการช่วยชาติเนี่ยท่านทำน้ำมนต์นะท่านตั้งใจจริงโยมท่านเพ่ง เวลาท่านทำน้ำมนต์เสร็จแล้วท่านก็จะเอาไปรดทองคำ สังเกตดู ปกติหลวงตาไม่ค่อยทำน้ำมนต์ดุด้วย แต่เวลาท่านไปมอบทองที่ทองคำที่ครั้งแรกที่สวนแสงธรรม ท่านดุอาจารย์ดุอาจารย์น้อย พระนี่มันยังไง ทำไมไม่เตรียมไอ้ ไม่เตรียมขันน้ำมนต์มาให้เรา สวดมนต์เราจะทำน้ำมนต์ปกติเราก็ปกติเราก็ไม่หลวงตาไม่ทำอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไม่กล้าเตรียมให้ท่านพระนี่มันโง่นะมันไม่เตรียมให้เรา ท่านดุใหญ่เลยต้องรีบไปหาขันน้ำมนต์มาให้ท่าน ท่านเพ่งนานนะโยมเพ่งน้ำมนต์เนี่ยนานนานมากหลวงตา เสร็จแล้วท่านก็จะเอาน้ำมนต์ไปรดทองคำ เนี่ยให้โยมภาคภูมิใจนะที่เล่าให้ฟัง ให้คนเก็บคนละเล็กละน้อย ก็ได้จากนี้หลวงตาบอกว่าเนี่ยนะท่านนานเราจะเล่าให้ฟัง หลวงปู่สังวาลเนี่ยไม่ใช่พระธรรมดานะน่ากราบไหว้บูชา ท่านท่านสังวาลเนี่ยช่วยเราเยอะ ไม่ใช่ว่าท่านไปช่วยชาติแล้วเราจะไปยกย่องท่าน แต่จริงท่านเป็นพระดีนะ น่ากราบไหว้บูชา ถ้าพูดถึงครั้งคงคือถ้าพูดถึงครั้งพุทธกาล ท่านสังวาลนี่คือคือพระอรหันต์หลวงตาบอก เนี่ยท่านบอกพระบรรดา ตอนประชุมกันนะแล้วท่านก็ไปเล่าที่กุฏิท่านก็เล่าให้ฟัง ตอนท่านเทศอบรมพระท่านว่าเออท่านสังวาลนี่ดีนะเป็นพระน่ากราบไหว้บูชา ถ้าเราไม่โอ้อวดครั้งพุทธกาลคือเขาเรียกว่าพระอรหันต์ ไม่ใช่ว่าท่านมาช่วยโครงการช่วยชาติเราเราไปยกยอปอปั้นไม่ใช่ อาจารย์ประทับใจนะ ประทับใจตอนหลวงปู่ไปช่วย รู้สึกจะไปทอดผ้าป่าแปดหมื่นสี่พันกองหลวงปู่ก็ไปด้วย ตอนนั้นหลวงปู่ไป รู้สึกว่าจะมีพระอาจารย์จำไม่ผิดก็ น่าจะเป็นพระรุ่นเก่าๆสึกไปแล้วล่ะท่านอะไรไม่รู้เสียชีวิตแล้วอาจารย์ไปเผาศพให้อยู่อยู่ที่จังหวัดตาก ตอนนั้นท่านชาติตอนนี้ท่านชาติเป็นเจ้าวาดอยู่ที่จังหวัดตาก เอ่อท่านชาติเนาะเป็นเณรเนาะจำได้ไหมสง ท่านชาติเป็นเณรตอนนั้นนะปีสี่หนึ่ง เอ่อท่านสงนี่ก็ไปบ่อยแต่ก่อนอาจารย์ก็ไม่ได้คุ้นเคยกันหรอก ท่านชาติเป็นเณร เออเขาตำรวจแล้วท่านชาติเนี่ยเป็นเณรมาตามอาจารย์อาจารย์นะอาจารย์ครับหลวงปู่เข้าไม่ได้เลย ตอนนี้อยู่ไหนนู่นอาจารย์ดงเค็งมันโอ้โหรถมันติดจริงนะโยมปีสี่ตอนมันพระบาทแปดหมื่นสี่พันกอง บอกหลวงปู่มาจะมากราบหลวงตาอาจารย์ลานนู่นน่ะติดอยู่ดงเค็งปากทางดงเค็งถ้าโยมเคยไปวัดตาดจะเห็น มันเข้ามาไม่ได้โยมรถติดจริงๆปีนั้น อาจารย์ก็เลยบอกให้ตำรวจไปรับหลวงปู่ บอกเอาเอาขึ้นรถเอาหลวงปู่ขึ้นรถเราเลยนะมาเลยให้ได้ เพราะหลวงตารอโอ้รถมันติดอยู่นู่นปากทางดงเค็ง ตรงทางเข้าบ้านตาด ไปรับหลวงปู่มา เสร็จแล้วหลวงปู่มาถวายทองคำหลวงตา เออท่านเข้ามาศาลาท่านชาติเขาเป็นเณรตอนนั้นมาตามอาจารย์ เอ่อหลวงปู่เอาทองคำถวายหลวงตาเสร็จแล้วอาจารย์เห็นโยมไปเห็นในภาพจะเห็นอาจารย์เห็นแล้วประทับใจมาก เอ่อหลวงตาไปจับมือหลวงปู่ หลวงปู่ก็จับมือหลวงตา เอามาใส่ เอามาใส่หัวหลวงหลวงปู่ใส่หัวเนี้ยจับมือหลวงตามาใส่หัวไว้ อาจารย์เห็นเนี่ย เอ่อพอหลวงตาจับหัวหลวงปู่ปุ๊บเนี่ย น้ำตาหลวงปู่พาดลงเลยนะ ท่านดีใจปลื้มใจ นี่แหละโยมเห็นไหมพระอรหันต์ร้องไห้ มันเป็นที่ธาตุขันธ์นะขนาดหลวงปู่ยังร้องไห้เลยดิธาตุขันธ์ เนี่ยพระอรหันต์ร้องไห้ปลื้มปิติไงหลวงตาจับหัวให้ โยมไปเห็นดูภาพเลยอาจารย์เห็นกับตาเพราะอาจารย์นั่งอยู่ใกล้ น้ำตาหลวงปู่พรากทันทีเลย ท่านประทับใจหลวงตามากเลยปลื้มปิติหลวงตาจับหัวให้หลวงปู่ อยู่ศาลาเนี่ยศาลานอก น้ำตาหลวงปู่เนี่ยไหลพรากเลยนะหลวงปู่เรา อาจารย์ก็เห็นกับตาโอ้หลวงปู่ท่านโอ้นี่พระอรหันต์ร้องไห้ด้วยความปิติ นี่พระเณรก็ไปเช็ดน้ำตาให้หลวงปู่ หลวงตาบอกเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเห็นท่านท่านสังวานหลวงปู่สังวานมาช่วยเราไปยกยอปอปั้นไม่ใช่ ท่านบอกนี่นะ ให้หมู่เพื่อนรับไว้ท่านบอกพระบรรดา บอกว่าเนี่ย ท่านสังวานเนี่ย ถ้าครั้งพุทธกาลเขาเรียกพระอรหันต์นั่นแหละ ท่านน่ากราบไหว้บูชา แต่ก่อนพระบรรดาก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่เป็นยังไง เพราะเราอยู่พูดก็พูดนั้นเราก็อยู่คนละสาย เออหลวงปู่ท่านก็อยู่ฝั่งนี้ แต่ท่านท่านสงฆ์ไปบ่อย เออ ตอน มีเปิดโครงการช่วยชาติมีผ้าป่ามีอะไรเนี่ย อาจารย์แต่ก่อนนะเห็นรถ รถบัส รถสิบล้อสองสามคันเอารถเอาอะไรข้าวโพดไปบ้างเอาอ้อยไปบ้างไปนั่งโรงทานโอ้ใหญ่มากโรงทาน โรงทานเออ เออเนี่ยสุพรรณ โอ้เอาไปอะไรนะข้าวโพดสิบล้อมันสองคันมั้งสงเนาะ เออสองสามคันน่ะแล้วเห็นญาติโยมมีรถบัสไปด้วยไปย้อนแต่ก่อนอาจารย์ไม่ค่อยได้คุ้นกันไม่ค่อยไม่คุ้นกับท่านสงฆ์ ฮะ เออไปทุกปีเนี่ยไปทุกปีเลย เออท่านสงฆ์นี่ไปทุกปี นั่นแหละอาจารย์ก็ ตอนนี้ท่านชาติไปอยู่ที่อะไรนะ ไปอยู่ที่ตาก ไปอยู่ที่ตาก รู้สึกว่าเอ๊ะเสียชีวิตแล้วมั้งท่านนั้นนะชื่ออะไรนะเออฮิตสัมพันธ์เออจำได้ฮิตสัมพันธ์อาจารย์ก็ไปเผาศพให้แกอยู่ เออ เขาเอาศพเก็บไว้โยมอาจารย์ไปเห็นแล้วก็สงสาร เอออาจารย์บอกจะเก็บไว้ทำไมบอกพี่สาว ไหนๆคนก็จากไปแล้ว มาทำไว้อย่างนี้ไม่ถูกนะอาจารย์บอกเออเก็บศพ ที่จังหวัดเออไว้อะ แล้วก็อาจารย์ไปดูในโลงโอ้มีหนอนมีอะไรเต็มไปหมดโอ้อาจารย์ว่าทำอย่างนี้ได้ไง เอามาคนก็เสียไปแล้วเผาเพื่ออาจารย์บอก อืม ช่วงนั้นอาจารย์ไปทำสถานีอยู่ที่จังหวัดตาก อาจารย์บอก ไหนๆคนก็จากไปแล้วอย่าเอาเก็บไว้เลยมันเป็นภาระสำหรับคนอยู่ เออ แล้วก็ เก็บไว้อย่างนี้มันเป็นภาระสำหรับคนที่จะดูแลรักษา ถ้าเอาไว้อย่างนี้อาจารย์ว่าเผาซะดีกว่า ก็เลยมากราบอาจารย์พระอาจารย์สนองอาจารย์สนองญาติ อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ยังอยู่นี่นะ อาจารย์ยังอยู่ที่เอ่อ อยู่ที่ อยู่ที่ตาก ก็จะจัดงานศพให้ได้อาจารย์จากจากนี้ไปแล้วงานศพจัดยากนะ อาจารย์ก็เลยได้จัดงานศพให้แก นั่นแหละ ที่ตรงนั้นอาจารย์ซื้อนะ มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าไร่อาจารย์ซื้อสามสี่แปลง อาจารย์ทอดผ้าป่าซื้อที่ ที่แปลงนั้นน่ะ ซื้อประมาณเกือบน่าจะเกือบยี่สิบไร่แล้วล่ะอีกแปลงนึงก็ประมาณ อ่าเป็นโฉนด ประมาณเก้าสิบสองตารางวาเนี่ยเป็นโฉนดอยู่ติดกันนั่นแหละซื้อไว้อาจารย์ก็รวบรวมญาติโยมทอดผ้าป่าซื้อที่ เพราะที่มันน้อย เออนี่อาจารย์ก็พูดยาวมาต่อจากนี้อีกเมื่อวานนี้อาจารย์ก็ได้พูดกับท่านสงฆ์อยู่ว่าเอ๊ะที่วัดเรานี่มันก็แคบ สงสารผู้หญิงเออผู้หญิงมาพักภาวนาก็ไม่มีที่เวลามีงานนี่ก็ไม่มีที่นอน อาจารย์ก็ปรารภกับท่านสงฆ์อยู่ว่าเออวัดเราก็แคบ เราน่าจะขยายสักหน่อยนะอาจารย์ว่า หาทอดผ้าป่าขยายที่ ทำให้ผู้หญิงได้พักภาวนาฝั่งนี้มันก็แคบไปผู้หญิง เวลาญาติโยมมีงานมีการก็ไม่มีที่พักที่อาศัย อาจารย์ว่าโอกาสเหมาะก็น่าจะขยายฝั่งซ้ายมือเนี่ย ไว้สำหรับให้ผู้หญิงได้มาพักภาวนาฝั่งทางนี้มันแคบฝั่งนู้นเราถ้าเราขยายฝั่งนี้ได้ เราก็ทำโรงครัวฝั่งนู้นเป็นครัวกลางไปฝั่งนี้ก็ให้ผู้หญิงได้มาพักภาวนา เวลามีงานมีการอะไรใช่ไหมไม่มีที่พักที่เซา เออพระก็กว้างแล้วที่เรามันแคบไปหน่อย ถ้าจะให้ผู้หญิงอยู่ฝั่งนู้นมันก็ไม่เหมาะ อาจารย์ว่าน่าจะขยายฝั่งนี้ถ้ามีโอกาสนะญาติโยมอาจารย์เล่าให้ฟังอาจารย์ปรารภกับท่านสงฆ์อยู่ ว่าน่าจะขยายทางนี้ ไว้ให้ให้ผู้หญิงมาพักภาวนาเวลามีงานมีการใช่ไหมไม่มีที่พักที่ที่อาศัยผู้หญิง เนี่ยอาจารย์ว่าน่าจะขยายฝั่งนี้ เออถ้ามีโอกาสต่อไป เออ อาจารย์ว่าคราวหน้าน่าจะทำทอดผ้าป่า เออซื้อที่ขยายตรงเนี้ยทำ ซื้อเสร็จแล้วเราก็ผม ผมเอาดินมาถมอะไรปลูกต้นหมอกต้นไม้ทำกุฏิทำที่พักให้สำหรับผู้หญิง เห็นผู้หญิงอยู่นี่ก็เยอะมันแคบตรงนั้นอาจารย์ว่า อาจารย์คุยกับพระสงฆ์อยู่ น่าจะขยายตรงนี้หน่อย ขยายวัดเราทอดผ้าป่าแล้วก็ คนละเล็กละน้อยแล้วก็เอามาซื้อที่ขยาย อาจารย์ว่าดีไหมโยม นะ วันนี้เล่าเยอะไปหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์พาหิวข้าวเดี๋ยวโกรธอาจารย์อีก เออ เดี๋ยวเอาไว้เล่าวันหลังให้ฟัง เรื่องเกี่ยวกับหลวงตาเนาะ เออนั่นแหละเอาวันนี้วันปีใหม่ไทยนะตั้งใจอย่าลืมตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หาญาติพี่น้อง ทุกคนก็ต้องมีพ่อมีแม่ อ่านี่บังสกุลก่อนเนาะ เดี๋ยว หมู่เพื่อนไม่มีนั่นเหรอ ตั้งใจบังสกุลนะ เอาสาธุที
สาธุ สาธุ สาธุ
รับพรเลย ยะถาวาริวหาปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนาลโสยถามณีโชติระโส ยถา ทิโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต วันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะอภิวาทนาสี สานิจัง อาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ปารังอายัญจะโคดากินาดินาสังกัมมิสุปฏิทิตัง ทีกาลตังหิตายาสาธานาโสอุปกัปปติ โสยติธัมโมจ ยังนิทัสสิโต เอ ปูชาจากตาอุรารา บาลัญจติคุณังมนุษย์ปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภาวะตุสัพ
มังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโส ทิ ภวันตุเต
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
กราบพระพร้อมกันนะครับอ่ะ